เฟื่องฟ้า เธอมาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพพร้อมด้วยอาวุธติดมือมาด้วย
เจ้าเฟืองฟ้า จะมาฆ่าผัว เพราะเป็นคำสั่ง ของ พี่ตัว ใจสั่นระรัวแทบล้มละลาย โทษพ่อคุณ พ่อคุณ พี่ชัย จงให้อภัยเมียเถิดพี่ เพราะเมียนั้นชั่วแต่ผัว แสนดี สำหรับวันนี้ จะเป็นฆาตกร พี่คุณพี่ชัย ฉันขอโทษนะพี่
หวังจะเอาชีวิตของคุณขุนพิชัย
พี่ชัย
แต่แล้ว อาวุธที่ถือมาก็หล่นจากมือ
เฟื่องฟ้ากราบขอโทษพี่ขุนพิชัย เฟื่องฟ้าฆ่าพี่ไม่ได้จริงๆ แต่มันเป็นคำสั่งของคุณพี่พานอน ให้มาฆ่าพี่ แล้วเฟื่องฟ้าจะทำได้ยังไง ในเมื่อพี่ขุนพิชัยไม่ได้เป็นคนผิดอะไรเลย พี่ขุนพิชัยเป็นคนดี ที่สำคัญ พี่ยังเป็นพ่อของลูกในท้องเฟื่องฟ้า แล้วจะจะฆ่าพี่ลงได้ยังไง ชาตินี้เราทั้งสองคน คงมีบุญวาสนาน้อยนักที่จะอยู่ร่วมกัน หากแม้ว่าชาติหน้ามีจริง เฟื่องฟ้าจะขอตั้งจิตอธิษฐาน ให้เราทั้งสองคน ได้เกิดมาเป็นคู่กัน อย่าได้พลัดพรากจากกัน เหมือนกับชาตินี้อีกเลย วันนี้ เฟื่องฟ้าจะนอนกับพี่เป็นครั้งสุดท้าย แล้วพรุ่งนี้ เฟื่องฟ้ากับลูก จะขอไปเป็นแพะรับบาปแทนพี่เอง
ท่านผู้ชมที่เคารพเฟื่องฟ้า พูดไปด้วยร้องไห้ไปด้วย ขอนอนเคียงข้างกับคุณพิชัยผัวรัก เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เธอจะกลับไปดื่มยาพิษ ฆ่าตัวเองพร้อมด้วยลูกในท้อง ส่วนทางด้านคุณพิชัย เขารู้มาตลอด รู้แม้แต่กระทั่งว่าเมียจะเอาชีวิตเขา เขาจะทำอย่างไรครับพี่น้องติดตามรับชมบทบาทจากพระเอกน้องเอสกันต่อสำหรับฉากนี้ครับพี่น้อง
ผมแกล้งหลับ ทำไม่รู้ เพราะหวังจะดู ใจเมีย ไอ้คุณพี่ชัย ยืนใจเสีย เมื่อมองเห็นเมีย มีชั่ว แต่วันนี้ เธอไม่ค่า ต้องมี วันหน้า สักวัน ขอบคุณครับ
ขอเวลากันสักนิดหนึ่งครับขอบคุณ สำหรับทางด้านเจ้าของรางวัลนะครับกราบขอบคุณนะครับ
ถ้าหากผมรู้ ไม่ทัน คงมีสักวันฆ่าผัว เรื่องเอาชีวิต น้องคงไม่เว้น เพราะเห็นพี่เป็น ศัตรู ผมอยากจะถาม คนดู ที่มานั่งกันอยู่ ทั่วทั่ว จะให้รักเป็นเมีย หรือเชียร์ให้ทิ้ง สำหรับผู้หญิง น่ากลัว
เอาแล้วครับตอนนี้พระเอกน้องเอสของเราหาตัวช่วยแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ ก่อนที่จะตัดสินใจ ขอบคุณ เจ้าของรางวัลนะครับ
ผมมองหน้า จ๋า เขาคนหญิงจ้าจ้า จ้า ผมไม่ทำเขาเขาจะทำผมเนี่ย จ้าเดี๋ยวแม่ไปคุยเองข้างหลังเนาะ แล้วทักซะลืมแล้วร้องถึงไหนแล้วนะแม่ ผมมองหน้า เฟื่องฟ้าน้อง เธอตั้งท้องเจ็ดเดือน เมื่อคืนวาน ยังปวดเตือน เมื่อแสงเดือน สลัว เสียดายนะ โอ้รักเอ่ย ถ้าอยู่ด้วยเลย พี่คงไม่รอด เสียดายไม่มียังเคยกอด ต้องมาเป็นยอดเมียชั่ว เสียดายไม่มี เคยอุ่น ของไอ้คุณ พี่ชัย พี่จำต้องพลากจากไกล พอลิ้นหัวใจ เธอรั่ว จะพาท้องเอาเลือดในอก เป็นมรดก ส่วนตัว เฟื่องฟ้า
อยู่ระหว่างการตัดสินใจ
พี่ไม่มีทางเลือกพี่จำเป็นต้องรักษาลูกไว้พี่ขอโทษ
และแล้วคุณวิชัย ก็พาท้องเมีย ฟักเอาลูกในท้องติดตัว
เฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้าน้องพี่เฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้า
ผานองไม่ทันดูใจพระนิษฐาเฟื่องฟ้า
ไอ้คุณวิชัยไอ้บัดซบมึงทำได้ยังไงเนี่ยนี่เมียมึงนะ
เป็นเพราะท่านไม่ใช่เหรอที่ให้เฟื่องฟ้ามาฆ่าเรา เราจำเป็นต้องกลับลานาไทยปล่อยลงไป
ปล่อยมึงไปอย่างนั้นเหรอได้ กูให้มึงกลับไปได้แต่มึงต้องนอนในโรงกลับไปฆ่ามัน
ก็เข้ามา
อ้าวเอ๊ เป็นคำสั่งของกษัตริย์ผานอง ให้ทหารติดตาม